สอดส่องมองหา ใส่ใจรับฟัง ส่งต่อเชื่อมโยง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญาพิชัย เป็นตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ร่วมประกวดสาขาสุขภาพจิตในชุมชนประจำปี พ.ศ. 2563 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 148 หมู่ที่ 6 บ้านเหล่าแขม ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมาแล้ว 13 ปี บ้านเหล่าแขมมีประชากรทั้งหมด 646 คน 162 หลังคาเรือนค่ะ และสำหรับประสบการณ์ทำงานของดิฉันนะคะ เป็นอสม.หมู่ที่ 6 บ้านเหล่าแขมมาแล้ว 13 ปี อาสาสมัครผู้ช่วยคนพิการ เป็นอาสาสมัครเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่เร็วระดับตำบล ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะแก้ว ตำแหน่งเลขานุการกองทุนหมู่บ้าน อาสาสมัคร รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านหรือชลบ.อาสาสมัครนักจัดการสุขภาพชุมชนตามกลุ่มวัย และอาสาสมัครจราจรหญิง และอาสาสมัครหมอประจำบ้าน หลักการทำงานของดิฉันนะคะ ครองตน ครองคน ครองงาน ครองตนดูแลตัวเอง นำหลักธรรมในการดำรงชีวิต ดูแลครอบครัวให้อบอุ่น เข้าร่วมกิจกรรมพิธีสำคัญต่างๆ ครองคน รับฟังและเรียนรู้งาน ทำงานร่วมกันเป็นทีม ร่วมกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้าน ครองงาน เสริมสร้างทักษะในการทำงาน และใส่ใจในงานของตนเองที่ได้รับมอบหมายค่ะ หลักการในการทำงานสุขภาพจิตชุมชน ด้วยหลัก3ส สอดส่องมองหา ใส่ใจรับฟัง ส่งต่อเชื่อมโยง ค่ะสำหรับสภาพปัญหาสุขภาพจิตชุมชนบ้านเหล่าแขม ซึ่งเราได้จำแนกออกมาเป็น 4 หัวข้อนะคะ คือ 1. วัยรุ่นเสี่ยงต่อสารเสพติด 20 คน 2. จิตเวช 1 คน 3. ซึมเศร้า 1 คน 4. และผู้สูงอายุขาดยาขาดนัด เฉลี่ยเดือนละ 5-7 คนค่ะ ค่ะ ปัญหาที่ 1 วัยรุ่นเสี่ยงต่อการเข้าถึงสารเสพติดได้ง่าย เนื่องจากบ้านเหล่าแขมเป็นสังคมกึ่งเมืองกึ่งชนบท ซึ่งใกล้มหาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด และมีหอพักตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ จะมีการจัดส่งเสริมกิจกรรม To be Number One การปฏิบัติธรรม การรณรงค์ป้องกันการใช้สารเสพติดในชุมชนและโรงเรียนค่ะ ปัญหาที่2นะคะ ที่พบในชุมชนที่ผู้ป่วยจิตเวชเป็นชายอายุ 43 ปี ซึ่งก่อนมีอาการจิตเวชนั้นค่ะ ถูกกระทบทางจิตใจทางครอบครัวหย่าร้างกับภรรยา ดื่มสุราทำให้สติฟั่นเฟือนนะคะ ก่อนเยี่ยมนะคะ ที่เขาจะมีอาการขาดยาขาดนัดหงุดหงิดง่าย ทำให้โมโหแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้แล้วก็ ไม่สามารถเข้าสู่สังคมได้อะค่ะ และการดูแลในเคสนี้นะคะ พวกเราก็จะมีการออกเยี่ยมพูดคุยให้กำลังใจทั้งผู้ป่วยและญาติ โดยการให้การแนะนำให้เขากินยาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พบแพทย์ตามนัดทุกครั้งอะค่ะ พอหลังจากที่ได้เยี่ยมดูแล เคสนี้แล้วนะคะ เขาก็สามารถดูแลตนเองได้ สามารถทำงานหารายได้เลี้ยงตัวเองได้ค่ะ แล้วก็สามารถออกสู่สังคมได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับปัญหาที่3นะคะ คือผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้านะคะสำหรับเคสนี้เราจะพาลงไปเยี่ยมบ้านและร่วมพูดคุยกับเขานะคะ ไปกันเลยค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ น้องหมูสวัสดีค่ะ วันนี้พี่อยากจะให้น้องหมูร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่น้องหมูประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นว่าน้องหมูมีความรู้สึกอย่างไรคะ
แรกๆเลยนะครับ แรกๆเลย ประสบปุ๊บ ตัวเองมาเจอแบบนี้นะครับแรกๆก็ ความคิดอย่างอื่นไม่มีแล้วนอกจาก ทำไง ให้ตัวเองตายนะครับ
อ่า
ทำยังไงให้ตัวเองตาย
คิดอย่างนั้น
ฆ่าตัวตายดีกว่าไหมความคิดตัวเองไม่โดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้บอกใครอยู่แล้ว
ค่ะ
การฆ่าตัวตายดีกว่าไหมถึงจะ ไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อน ญาติพี่น้องเราต้องเดือดแบบไม่ต้องเดือดร้อนมาก
ค่ะ
ตายดีกว่าตายดีกว่าความคิด แวบแรกเลยนะครับแวบแรกเลยคือ ตายดีกว่าไหม แวบแรกเลยถามตัวเองอย่างนั้นแหละ
ค่ะ มีความคิด
มันคือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
นานไหมคะคิดวนไปวนมา
อ๋อ นานนานนะนานมากนะครับนานมากเลยที่ เออ ตื่นมาฆ่าตัวตายดีกว่าไหม
ค่ะ
อยู่อย่างนี้ ทุกวันทุกวัน
อืม
ครับทุกวันทุกวัน มันทำให้เกิดแบบ ความเครียด ไม่สุงสิงกับใคร
ค่ะ
ไม่พูดไม่จากับใครอะไรกับใครคิดอยู่อย่างเดียวว่า ฆ่าตัวตายดีกว่าไหม
อืมแล้วจุดเปลี่ยนความคิดที่น้องหมูคิดว่าไม่ฆ่าตัวตายแล้ว
จุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนคือ เรา ไปเจอด้วยตัวเองนะครับไปเจอตัวเองที่โรงพยาบาลนี่แหละ นะครับว่า เราเห็นคนที่ นอนติดเตียงเหมือนเรา
อือฮึ
ลำบากกว่าเรา
ค่ะ
มี ลำบากกว่าเรามี เขายังอยู่ได้ เขายังอยู่ได้ เขายัง อยู่ได้โดยแบบ เขาไม่ได้ เขาอาจจะคิดหรือไม่คิดผมก็ไม่รู้นะครับแต่เขาอยู่ได้ลำบากกว่าเราก็ยังอยู่ได้เลย แล้วไปเจอแบบคนที่ เป็นขอทานอย่างเงี้ย ขา ด้วนแขนด้วนเงี้ยเขายังขอทานเลย นะครับเขายัง เอ้าไม่ฆ่าตัวตาย
ค่ะ
แล้วเรา แขนก็ยังมี
ค่ะ
ขาก็ยังอยู่ แล้วเราจะฆ่าตัวตายไปเพื่ออะไรนะฮะ เพื่ออะไรครับเพื่อ มันก็เลยแบบ ความคิด เบาบางลง แต่ยังคิดอยู่นะแต่เบาบางลงเพราะว่าเราไปเจออย่างนั้นแล้ว เอ้า เขายังอยู่ได้เลยแล้วทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ ครับ
ได้แรงบันดาลใจจากครอบครัวหรือว่า
ครับผมหนึ่งคือ
ใช่ไหมคะ
สภาพสิ่งแวดล้อมรอบด้าน
อืม
ครอบครัว ครับครอบครัว ทุกคนเลยทุกคนเลยทุกคนเลยที่ว่า มีอะไรก็ช่วยเหลือเราตลอด มีอะไรก็ช่วยเหลือเราตลอดนะ ทำให้ความคิดเรา เลิกคิดเลย
ค่ะ
เลิกคิดว่าการฆ่าตัวตายนี่มันจะทำให้โอ้ครอบครัวเราก็ต้องลำบากเหมือนเดิมแหละ เราตายไปไม่ใช่ว่าครอบครัวเราจะดีขึ้นไม่มีทางอยู่แล้ว เราจะคิดว่าฆ่าตัวตายทำไมงั้นอ่ะ ครอบครัวคือ นี่แหละกำลังใจที่ดีมากมากนะครับมากมากเลย มากมากเลย
งั้นน้องหมูอยากขอบคุณใคร
อยากขอบคุณ
บ้าง
ก็ต้องเป็นครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
คนรอบข้าง
ค่ะ
แล้วก็ที่เข้ามา พูดให้กำลังใจทุกวันนะครับทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ทำให้ ความคิดเราดีขึ้นดีขึ้นมากเลยนะครับดีขึ้นมากเลยว่ากำลังใจเราดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เราก็เลย แบบมาเจอพี่สุกัญญานะครับซึ่งเขา เข้ามาดูแลอีกหนึ่งด้านคือ ทุกอย่าง ขาดเหลืออะไรพี่สุญญาทุกอย่างนะครับแล้วก็พี่เขาก็พูดให้กำลังใจทุกวันทุกวันที่มาเจอ นะฮะถึงพี่เขาจะ ยุ่งกับงานของเขาก็มีแต่พี่เขาก็แวะ ว่างๆก็แวะมาหาตลอด นี่นะครับผมคือกำลังใจที่ดีมากๆนะครับ ทั้งครอบครัวทั้งคนที่เข้ามาสภาพสิ่งแวดล้อม ทำให้เรามีแรงสู้นะครับมีแรงสู้
ค่ะ อยากให้น้องหมูนี่ ให้แง่คิดกับคนที่ประสบปัญหาเหมือนเรา
ครับผมครับผมครับผม
อยากให้เขามี แรงบันดาลใจ นะคะ อยากให้น้องหมูพูดอะไรดีๆ
ครับผม อยากจะฝากนะครับถึงคนที่ ติดเตียงเหมือนผม ว่า หนึ่ง เราต้องมองครอบครัวกำลังใจครอบครัวเนี่ย เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ การที่เรา อยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า เราไม่ลำบากเราก็ลำบากเราแต่เราคิดว่า ครอบครัวเราอะ กำลังใจเนี่ยมาอันดับหนึ่งแล้ว การที่เราจะไปคิดว่าฆ่าตัวตายเนี่ยมันไม่ดีหรอกครับมันไม่ดีหรอก ในวันที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเราย้อนไปไม่ได้นะครับ มีแต่วันนี้เราต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราทำให้ดีที่สุดพรุ่งนี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเราอย่าไปท้อครับ
ค่ะ
เพราะว่าโลกนี้ยังมีอะไรอีกเยอะ นะที่เรายังไม่รู้เราคิดบวกเข้าไว้ดีกว่านะครับผม
ขอบคุณน้องหมูมากนะคะวันนี้ที่ร่วมแชร์ประสบการณ์
ครับผมครับผมครับผมไม่เป็นไรครับครับผม
ให้ฟังนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ และปัญหาสุดท้ายนะคะ คือผู้ป่วยที่ขาดนัดแพทย์ไม่ทานยาตามแพทย์สั่ง เนื่องจากผู้สูงอายุส่วนมากจะอาศัยอยู่บ้านคนเดียวตามลำพัง ลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัด และแนวทางการแก้ไขปัญหา จะออกเยี่ยมบ้านเข้าไปพูดคุยด้วย สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ แนะนำการดูแลตนเองและการทานยาค่ะ จากสถิติ 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ของรพ.สต.บ้านหนองหวายของเรา พบว่าผู้ป่วยขาดนัดแพทย์เฉลี่ยเดือนละ 5-7 คน ทานยาไม่ครบตามที่แพทย์สั่งเดือนละ 3-4 คน จากปัญหานี้ จึงได้คิดค้นนวัตกรรมปฏิทินกินยามาตามนัด ซึ่งเราได้นำมาใช้กับผู้ป่วย 10 คน ผลปรากฏว่าไม่ขาดนัดและไม่ลืมกินยาตามแพทย์สั่งค่ะ สำหรับวิธีการใช้นวัตกรรมนะคะ เราจะสาธิตร่วมกับผู้ป่วยที่ได้ใช้ทดลองนวัตกรรมของเรากันค่ะ ใช้แม่น้อยค่ะ แม่น้อยสวัสดีค่ะ แม่น้อยใช้ปฏิทินกินยามาตามนัดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แม่ก็ทานยาทุกวันและไปพบหมอตามนัดนะคะ
วันนี้อยากให้แม่น้อยแนะนำการใช้ปฏิทินกินยามาตามนัดหน่อยค่ะ เชิญค่ะ
วิธีการใช้ปฏิทินกินยามาตามนัดนะคะ ขั้นตอนแรกแม่ก็จะเขียนชื่อลงปฏิทินจากนั้น ก็จะลงวันนัดแพทย์ และเริ่มแพ็คยาใส่ซอง มีสติกเกอร์สีเหลืองทานตอนเช้า สติกเกอร์สีเขียวทานตอนเย็น จากนั้นทานยาไปเรื่อยๆ จนถึงวันแพทย์นัด ขั้นตอนสุดท้ายก็เก็บสมุดใส่ซองค่ะ
วันนี้แม่น้อยอธิบายได้ละเอียดและเข้าใจมากนะคะ วันนี้ขอบคุณแม่น้อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยสู่ความสำเร็จของการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะ คือการทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมทางอสมและคนในชุมชนของเราค่ะ และในการขยายผลสู่ความยั่งยืน คือการสร้างเครือข่ายอสมด้านสุขภาพจิตให้เข้มแข็งในชุมชน สุขภาพจิตที่ดี เริ่มต้นที่ตัวเรา ขอบคุณค่ะ